ว้าวฮัลโหล เฮ้ นี่อะไรกันนี่ โว้โว้โว้นี่มันคืออะไรครับนี่โอ้โหนี่ของเล่นทุกคุณเต็มไปหมดเลยนะเนี่ยดูสิ ว้าวช้างม้าวัวควายเต็มไปหมดเลย พระเจ้าจอร์จนี่มาทำอะไรกันโอ้โห โอ้โหโอ้โห เฮ้นี่เจ้า buffalo กับ cow โอ้ให้มันชนกันเหรอ ไหนไหนดูดิ โอ้ยจับชนกันดูดิว้าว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 โอ้โหล้มไปแล้วหนึ่งตัว โอ้เราจับชนกันเอ้าทำไมมันโอ้ buffalo buffalo ไม่ติดโอเค โอ้ my god นี่ cow
ครั้งสุดท้าย
เอาสุดท้ายโอ้โหโอเคตัวใหม่ดีกว่า ตัวใหม่ตัวใหม่ โอ้เริ่มตัวใหม่แล้วครับทุกคนนี่จับมันชนกันโอ้ my god ล้มมันล้มไปก่อน ว้าว วู้ฮู้เย่ โอ้โห
ครั้งสุดท้าย
เอ้ยเอ้ยเอ้ยโอ้เย่ตัวนี้ชนะตัว
เย้ มวย
buffalo ชนะ เฮ้เดี๋ยวตัวใหม่สิโอ้โห my god เต็มไปหมดเลยนี่คือเจ้า เอ่อ cow buffalo เอ้ยตัวนี้มันเปิดไม่ได้โอเคเปลี่ยนเปลี่ยนตัวใหม่ดีกว่านี่นี่ elephant ช้างเอาช้างดีกว่า ช้างช้างช้าง elephant วู้ my god นี่เลยทุกคนคอยดูกันเลย วันนี้เราจะจับสัตว์มาชนกันโอ้ my god one two let's go อ้าล้ม <laughs> ตัวนั้นเขียวชนะเหรอ
เริ่มเลยสีเขียวชนะ
ตัวไหนชนะ
เย
โอ้ตัวเขียวช้นะอีกแล้ว
กินเลย
นี่ตัวนี้ชนะนะฮะ เย้ ไปเปลี่ยนตัวใหม่สิตัวไหน เอาอะไรดี โอ้โอ้ไดโนเสาร์คอยาว ไดโนเสาร์คอยาวทุกคน นี่ โอ้มีสองหัวด้วยมันมีสองหัวกับหัวเดียวดูสิว่าไอตัวสองหัวหรือหัวเดียวจะชนะ อีว้าวว้าวโอ้นี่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  โอ้มันจะเดินลงไปแล้วเดินโอ้โห ล้มไปแล้วนี่ชนะไปแล้วนะครับ เอาเริ่มใหม่เอาใหม่ดีกว่า โอ้โอ้โอ้ เย่ มันจูบกันแล้วทุกคน มันจูบกันแล้วล้มอีกแล้วตัวนี้ชนะอีกแล้วเย้
ตอนนี้ชนะ
สุดยอดเลยไหนมีตัวไหนอีกว้าว เอาตัวไหนดีโอ้ยคิงคองเหรอกับมังกรเหรอมันจะสู้กันไหวเหรอ โอ้โหมันตัวใหญ่กว่ากันนะ นี่ตัวมังกรตัวเล็กนะ เฮ้ยตัวมังกรไม่ติดไม่ติดเอานี่ดีกว่านี่เจ้าช้างใหญ่เนี่ย ช้างกับไอตัวคิงคองอ่ะ คิงคองสีแดงอ่ะ เดี๋ยวดูสิ เปิดข้างล่าง นี่ เอาไม้ออกเอาไม้ออกเลย โอเค สู้กันเลย yes go yes go let's go โอ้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 เอาตัวไหนชนะ ดูสิ เฮ้ย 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 โอ้โห สูสีกันนะครับทุกนี้ อ๋อตีล้มกอดกัน โอเคทุกคนวันนี้เราลากันไปก่อน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ วันนี้เราก็ขอลากันไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย